การเป็นผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยถ้าคุณไม่ดีพอคุณก็แค่ต้องออกไปเนาะจนถึงตอนนี้เนี่ยเรามาคุยกันในคลิปนี้ดีกว่าครับว่าตัวจริงของแมนยูในซีซั่นนี้เนี่ยจะเป็นใครกันแน่เดี๋ยวจบได้ในคลิปนี้แน่นอนนะก่อนอื่นก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะเริ่มกันเลยดีกว่า ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยในช่วงหลายๆปีก่อนหน้านี้เราจะมีผู้รักษาประตูชั้นยอดหลายต่อหลายคนและอยู่กับแมนยูเนี่ยมานานหลายต่อหลายปีนะไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์ชไมเคิลเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์รวมไปถึงดาบิดเดเกอาแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทีมแมนยูเนี่ยก็มีผู้รักษาประตูที่ ชั่วคราวเป็นครั้งคราวบ้างมาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จมาแล้วก็อยู่ได้ไม่นานแล้วก็ต้องไปเนาะแล้วก็รายล่าสุดนะครับที่เคยถูกขนานนามนะครับในยุคของเอริกเทนฮาก ว่าคนนี้แหละจะเข้ามาเป็นตัวแทนของดาบิดเดเกอาแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูสมัยใหม่ออกบอลด้วยเท้าได้ดีจะเข้ามายกระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฟุตบอลสมัยใหม่นั่นก็คืออังเดรโอนาน่า แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สองสาม ฤดูกาลของซีซั่นที่เขาได้อยู่กับแมนยูเนี่ยมันตอบได้ชัดเจนจริงๆว่าเขายังไม่ดีพอไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจที่หดหายการเซฟประตูที่คุณเป็นผู้รักษาประตูแต่คุณเลือกที่จะ ใช้บอลด้วยเท้าได้ดีกว่าแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยอังเดรโอนาน่าดันทำไม่ดีสักอย่างออกบอลด้วยเท้าก็ไม่ดีวางบอลยาวก็ไม่ดีรวมถึงการเซฟก็ไม่ดีแต่โอเคล่ะมันไม่ได้ไม่ดีทั้งหมดในช่วงที่เขาอยู่กับยูไนเต็ดเนาะแต่ว่าโดยภาพรวมเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเราเห็นข้อดีจากเขาน้อยจริงๆดังนั้นเนี่ยยูไนเต็ดก็คงต้องเดินหน้าต่อไปทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็คงจะต้องมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าอังเดรโอนาน่าเนี่ยในเมื่อคุณสอบตกจากการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วต่อให้ character คุณจะใช่แค่ไหนต่อให้คุณจะเป็นผู้เล่นที่เป็นอนาคตเป็นสไตล์ใหม่ๆของโลกฟุตบอลยุคใหม่ก็ตามแต่สิ่งที่คุณทำมันมีการวัดผลอยู่ซึ่งคุณไม่ผ่านนะครับแล้วก็กลายเป็นอังเดรโอนาน่านะที่จะต้องอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปในซีซั่นนี้จากการรายงานข่าวล่าสุดของผู้สื่อข่าวระดับสูงทั้งหมดนะว่าอังเดรโอนาน่าเนี่ยก็บรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมลีกตุรกีนะครับกับแทรบซอนสปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยการยืมตัวอย่างเดียวไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะ แล้วก็ว่ากันว่าจะได้ค่าเหนื่อยสูงกว่ายูไนเต็ดมากกว่าหนึ่งเท่าด้วยนะครับก็โอเคล่ะไม่ว่าคุณจะเข้าไปด้วย วิธีแบบไหนหรือว่าจะเข้าไปด้วยเงื่อนไขอะไรก็ถือว่าจบกันด้วยดีแล้วกันนะครับก็อังเดรโอนาน่าก็จะไม่ใช่ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแหละในซีซั่นนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรามาดูไพ่ในมือนะหรือว่าหลังจากที่เป็นโอนาน่านะที่ต้องออกไปนะครับตอนแรกที่เป็นตัวเลือกระหว่างอัลไทเวนเดียหรือว่าโอนาน่านะเพราะว่าการมาของเซนเลเมนเนี่ยแน่นอนว่าเขามาแล้วเขาอยู่ในทีมแน่นอน ก็กลับกลายเป็นอังเดรโอนาน่าในเมื่อตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าคนที่ต้องไปคือใครแล้วคนที่อยู่ต่อเนี่ย ใครกันแน่ที่จะลงเป็นตัวจริงถูกไหมครับ เนื้อหาในคลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้นิดนึงแล้วกัน คือตอนนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีผู้รักษาประตูอยู่ สาม คน นั่นก็คือทอมฮีตัน อัลไทบาอินเดีย แล้วก็ผู้เล่นคนใหม่อย่างเซนเนเลเมน ซึ่งทอมฮีตันเนี่ยทุกคนไม่ต้องคิดอะไรเลยนะที่ทอมฮีตันเนี่ยยังไงก็มาเป็นอะไรอยู่แล้ว คือถ้าสมมติว่า สอง คนนี้ไม่เจ็บจริงๆเนี่ยทอมฮีตันก็ไม่น่าจะได้ลงสนามแม้แต่ทีเดียวอยู่แล้วนะครับเว้นแต่ช่วงท้ายซีซั่นในทอมฮีตันอาจจะแบบลงช่วงท้ายๆในในในช่วงเกมที่เขาอาจจะแบบใกล้ retire แล้วใกล้แขวนถุงมือแล้วอะนะ แต่ว่าหลักๆที่จะคุยกันวันนี้คือแล้วสองคนนี้ล่ะสองคนที่ทุกคนเห็นอยู่นะระหว่างอัลไทบาอินเดียและซันเนเลเมนเนี่ย ใครกันแน่ที่ลงเป็นตัวจริง ทีนี้เราเอาคนแรกก่อนคนที่เรารู้มือกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็คนที่อยู่กับยูไนเต็ดมาเนี่ยก็ซีซั่นนึงแล้วนะนี่กำลังเข้าซีซั่นที่สองของอัลไทบาอินเดียนะครับนั่นก็คือ ผลการเล่นของเขาฟอร์มการเล่นของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะซึ่งอัลไทบาอินเดียเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขามาเนี่ยตอนแรกก็ถูกมาแล้วก็วางให้เป็นผู้เล่นเบอร์ หนึ่งจุดห้า หรือทุกคนหรือว่าเป็นผู้รักษาประตูมือสองตอนนั้นนะก็คือเป็นรองอังเดรโอนาน่า แต่เจ้าตัวเนี่ยก็พยายามที่จะไม่ได้มองว่าเราคือมือสองตลอดไปนะครับเพราะเจ้าตัวก็อยากมาเบียดแย่งมือหนึ่งกับอังเดรโอนาน่าเหมือนกันในช่วงซีซั่นก่อนนะแล้วก็ก็ตามนั้นแหละครับคือจังหวะบอลถ้วยก็เป็นโอกาสของอัลไทบาอินเดียแล้วก็บอลลีกก็เป็นของโอนาน่าแล้วก็จะมีช่วงที่โอนาน่าเนี่ยบาดเจ็บบ้างหรือว่าฟอร์ม drop บ้างเนี่ยก็จะเป็นอัลไทบาอินเดียที่ลงเกมหลักๆใหญ่ๆหรือว่าจำนวนเกมเนี่ยโอนาน่าจะมีมากกว่าแต่ว่าโอกาสของอัลไทบาอินเดียเนี่ยก็มีมากขึ้นในช่วง pre-season นะครับมันเกิดมาจากอาการบาดเจ็บ hamstring ของอังเดรโอนาน่าไปพักผ่อนในบ้านเกิดแล้วก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนช่วง pre-season เนี่ยอัลไทบาอินเดียก็ได้โอกาสในการลงเล่นมากกว่าอังเดรโอนาน่าเพราะเจ้าตัวบาดเจ็บนะแล้วก็ช่วงนั้นเราก็ได้เห็นฟอร์มของอัลไทบาอินเดียไม่ว่าจะเป็นการออกบอลโดยเท้าการเซฟปฏิกิริยาต่างๆนานาซึ่งอัลไทบาอินเดียก็ทำได้อยู่ในมาตรฐานของเขาแหละด้วยสไตล์การเล่นที่เขาก็ไม่ใช่ผู้เล่นหรือผู้รักษาประตูที่ออกบอลด้วยเท้าได้ดีแต่อย่างใดแต่ว่าปฏิกิริยาการเซฟหรือว่าการเซฟลูกจุดโทษเนี่ยก็เป็นเรื่องที่โอเคน่าไว้ใจได้อยู่นะครับ แล้วก็อัลไทบาอินเดียเนี่ยก็ชัดเจนมากๆว่าสามเกมในพรีเมียร์ลีกล่าสุดของแมนยูตอนนี้เนี่ยเป็นบายินเดียนะที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก่อนอังเดรโอนาน่ามันก็เลยทำให้อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าอังเดรโอนาน่าก็ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมแล้วก็ย้ายทีมออกไปเรียบร้อยกลายเป็นอัลไทบาอินเดียนะครับที่เหลือรอดอยู่ในทีมแมนยูแล้วก็มาสู้ตำแหน่งกับเซนเนเลเมน ซึ่งถ้าเราถามเรื่องฟอร์มการเล่นแล้วก็วิธีการของอัลไทบาอินเดียแบบเร็วๆแล้วกันนะอัลไทบาอินเดียเนี่ยคือจุดบกพร่องสำคัญสำคัญของเขาเลยนะครับคือปฏิกิริยาในการชนะในแดนของตัวเองหรือในบ้านของตัวเองนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมที่เขาไม่เด็ดขาดแล้วก็ดูไม่เกรี้ยวกราดในแดนของตัวเองในพื้นที่ของตัวเองนะครับแล้วก็จุดบกพร่องข้อที่สองนั่นคือการออกบอลด้วยเท้าคืออัลไทบาอินเดียเป็นผู้เล่นที่สูงใหญ่ก็จริงแต่ว่าการออกบอลด้วยเท้าเขาก็ยังคงบิวอัพได้ไม่ถนัดด้วยด้วยความที่สไตล์ของเขามันเป็นผู้เล่นรักษาผู้รักษาประตูสายเซฟโดยตรงอาจจะแบบไม่ใช่ฟุตบอลยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นแต่ว่าการเซฟประตูเนี่ยผมว่าเขาไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ดังนั้นจุดบกพร่องสองข้อนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่าเฮ้ยมันคู่ควรไหมกับการลงเป็นมือหนึ่งให้ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้นะครับส่วนจุดดีล่ะเหมือนที่ผมบอกไปเราจะเป็นลูกเซฟจุดโทษปฏิกิริยาในการเซฟนะไม่ว่าจะเป็นการดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับฝั่งตรงข้ามหรือว่าลูกเซฟยากๆเราจะมีให้เห็นบ่อยๆกับอัลไทแมนเดียคือเราไว้ใจได้กับลูกเซฟยากๆของเขานะครับนี่คือจุดเด่นของอัลไทแมนเดียนะส่วนสองอีกจุดเด่นหนึ่งละกันที่ถ้าสมมติจะเปรียบเทียบกับเซนเนเลเมนนะนะนั่นก็คือประสบการณ์อัลไทเวนเดียเนี่ยอยู่กับเรามามากกว่าเซนเนเลเมนอัลไทเวนเดียรู้จักทีมในพรีเมียร์ลีกเยอะกว่าเซนเนเลเมนอยู่แล้วนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะมาใช้วิเคราะห์ในการตัดสินใจเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูผู้รักษาประตูคนใหม่กันบ้างเราจะมาเปรียบเทียบกับอัลไทเวนเดียอย่างเซนเนเลเมนเซนเนเลเมนเนี่ยอย่างแรกเลยแล้วกันคือเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งเนาะที่มี potential แต่ว่าจุดบกพร่องสำคัญสำคัญของเขาหนึ่งข้อข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเซนเนเลเมนเนี่ยมาจากลีกเบลเยียมนะครับไม่ใช่ลีกสูงสุดห้าลีกใหญ่ของยุโรปแต่อย่างใดเป็นลีกที่คนละ rank กับลีกพรีเมียร์ลีกซะด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้ต้องมีการพิสูจน์เกิดขึ้นต่อให้เซนเนเลเมนจะมีสถิติที่ดีมากมายกับลีกเบลเยียมก็จริงแต่การมาเวทีพรีเมียร์ลีกความกดดันรวมถึงการมาอยู่บนสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยความกดดันมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถเปรียบเทียบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาทำได้ดีกับลีกเบลเยียมแล้วเขาจะ work กับ ลีกของพรีเมียร์ลีกดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันยังวัดผลยากผมก็ถือว่าเป็นข้อเป็นจุดสังเกตละกันเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าอัลไทเวนเดียอาจจะดูคีๆอยู่นะด้วยประสบการณ์ของเขานะครับแล้วก็จุดบกพร่องเรื่องอื่นอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่าเป็นเรื่องของความกดดันมันจะรวมๆกันนะเพราะว่าเซนเนเมนเขาไม่เคยเล่นในลีกใหญ่มาก่อนเรื่องนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันเป็นระยะยาวนะทุกคนนะแต่จุดดีกันบ้างจุดดีเนี่ยเซนเลเมนต้องบอกเลยว่าเป็นผู้เล่นที่สูงใหญ่นะครับสูงพอๆกับอัลไทเวนเดียเลยแต่สิ่งที่เขามีดีมากๆจริงๆคือเขาไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่สูงใหญ่แล้วออกบอลด้วยเท้าไม่ดีสถิติในลีกเบลเยียมเนี่ยมันบอกชัดเจนมากว่าเขาเนี่ยออกบอลด้วยเท้ามากกว่าสาดบอลยาวซะด้วยซ้ำมากกว่าการเปิดบอลซะด้วยซ้ำคือเขาออกบอลด้วยเท้าได้บิวอัพบอลได้แล้วก็สกัดกั้นบอลด้วยเท้าเนี่ยได้ดีและสิ่งสำคัญคือปฏิกิริยาการเซฟจุดโทษเนี่ยมีเหมือนอัลไทเบนเดียเลยนะครับถ้าตามสถิติเนี่ยเขาจะดูดีกว่าซะด้วยซ้ำแสดงว่าจุดดีเนี่ยที่อัลไทเบนเดียมีเนี่ยเซนเนเลเมนก็มีแต่จุดดีที่อัลไทเบนเดียไม่มีแต่เซนเนเลเมนมีนั่นคือการออกบอลด้วยเท้า แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เซนเนเลเมนดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าอัลไทเบนเดียก็คือมีความ aggressive สั่งตลอดเวลานะครับแล้วก็มีส่วนร่วมมีปฏิกิริยาร่วมมีพลังร่วมกับทีมตลอดเวลาเหมือนสร้างพลังบวกให้กับแดนหลังได้สร้างความไว้วางใจให้กับทีมได้ ทีนี้นี่คือจุดดีจุดเสียจุดบกพร่องระหว่างสองคนนี้แต่ข้อที่จะพิสูจน์อีกหนึ่งข้อที่ผมมองว่ามันสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าความไว้วางใจ ความเชื่อใจของผู้เล่น outfield สิบ คน ผมเคยพูดและย้ำเสมอมากๆเลยเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าที่เรามีผู้รักษาประตูอย่างอังเดรโอนาน่าและอาไทเวนเดียมาก่อนหน้านี้เนี่ย ความผิดพลาดส่วนบุคคลเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกิน คือผู้เล่นเนี่ยมาด้วยแผนของรูเบนอโมริมแบบแยบยลไม่ว่าจะเป็นการครอบครองบอลการโต้กลับการเล่นบอล possession ต่างๆนานา แต่สุดท้ายเนี่ยกำลังจะเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้แล้ว แต่มาเจอความผิดพลาดของผู้รักษาประตู หรือเกมไม่มีอะไรเลยนะครับ อาจจะแบ่งแต้มกันหรือแมนยูอาจจะยื้อเพื่อไปอยู่ช่วงท้ายเกมแล้วก็ไปปิดบัญชีคว้าสามแต้ม สุดท้ายก็มีปัญหาในความผิดพลาดของผู้รักษาประตูส่วนบุคคล มันเกิดขึ้นบ่อยมากๆกับอัลไทเวนเดียและอังเดรโอนาน่า ดังนั้นเนี่ยเรื่องที่สำคัญมากๆมากกว่าเรื่องที่ผมพูดไปเรื่องเมื่อกี้นี่คือความไว้วางใจ เซนเลเมนมาเนี่ยผมให้การการันตีทุกคนหนึ่งข้อแล้วกันว่าผมว่ามันจะเป็นของใหม่ที่ผู้เล่นเนี่ยเขาเปิดใจรับอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาต้องทนแล้วกันอยู่กับอัลไทเวนเดียและอังเดรโอนาน่าที่เขาขาดความไว้วางใจ พอเขาขาดความไว้วางใจแล้วเขาเหมือนจะรุกไม่สุด รับไม่สุด มันต้องพะวงตลอดว่าเฮ้ยผู้รักษาประตูกูจะพลาดไหมวะแบบนี้นะครับ แต่การมาของเซนเลเมนเนี่ยผมว่ามันทำให้จิตใจของผู้เล่นเนี่ยกลับมามีความมั่นใจครั้ง กลับมาไว้วางใจได้ครั้ง แต่เซนเลเมนก็ยังไม่ได้ลงสนามให้ยูไนเต็ดเลยดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราบอกไม่ได้ แต่การมาของเขาความใหม่ของเขาเนี่ยมันจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้ผู้เล่นได้อย่างแน่นอน แต่ก็ต้องมารอดูว่าทีมสตาฟโค้ชของรูเบนอโมริมเนี่ยจะเลี้ยงจะหล่อหลอมเซนเลเมนอย่างไร จะรู้ timing รู้จังหวะแบบไหน มันก็ต้องมาติดตามกันนะครับ แต่ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ ช่วงท้ายของคลิปนะครับ ถ้าถามผมว่าใครกันแน่ที่จะเป็นผู้เล่นตัวจริงในตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คนคนนั้นเนี่ยผมขอเทใจไว้ให้เซนเดอร์แมนอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะ คือโอเคละเรื่องความดีเนี่ยมีพอๆกันก็จริง แต่เซนเดอร์แมนเนี่ยเป็นผู้เล่นสไตล์ใหม่มากกว่าออกบอลด้วยเท้าได้ดีกว่า แต่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดเหนือกว่าสถิติ เหนือกว่าข้อมูลทุกอย่าง นั่นก็คือความไว้วางใจ การที่ผู้เล่น สิบ คนเนี่ยให้ความไว้วางใจกับผู้รักษาประตูเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับทีมมากๆ ผู้เล่นด้านบนเนี่ยจะกล้าเล่นมากขึ้น ผู้เล่นด้านบนเนี่ยจะสนุกกับการเล่นมากขึ้น โดยไม่ต้องพะวงว่าผู้รักษาประตูจะผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่าเซนเดอร์แมนดูเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง กับสภาพจิตใจของยูไนเต็ดณตอนนี้ ทีมที่กำลังสร้างแล้วก็ต้องการโมเมนตัมต้องการอะไรเปลี่ยนใหม่ๆเซนเดอร์แมนเข้ามาตอบโจทย์กับการเป็นตัวจริงนะครับ ไม่ได้มาเพื่อเป็นมือสองแต่อย่างใดก็ต้องมารอดูนะว่าเกมสำคัญสำคัญแล้วก็เกมที่ใกล้จะถึงที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะเป็นเซนเดอร์แมนหรือเปล่าในมุมมองผมนะไม่ต้องคิดเยอะครับไม่ต้องคิดอะไรเลยในการที่จะส่งเซนเดอร์แมนลงก่อนเพราะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยถ้ามีความไว้วางใจถ้าผู้เล่นไว้วางใจแล้วผมว่าเกมมันจะดีขึ้นมันจะสนุกมากขึ้นก็หวังว่า มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็แมนยูเนี่ยไม่เคยที่จะไม่มีผู้รักษาประตูระดับโลกแบบชั้นยอดเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับ ในยุคที่ประสบความสำเร็จดังนั้นก็หวังว่าฮาเซนเลเมนจะกลายเป็นผู้รักษาประตูแบบนั้นพิสูจน์ให้ได้ แล้วก็ขอให้สตาฟเนี่ยค่อยๆปรับเขาแล้วก็ค่อยๆใช้เขาอย่างถูกที่ถูกทาง รับรองว่ายูไนเต็ดเนี่ยจะมีผู้รักษาประตูที่ดีมากๆหนึ่งคนตั้งแต่ที่เราสูญเสียผู้เล่นระดับ top top เนี่ยในตำแหน่งผู้รักษาประตูมาตั้งแต่ยุคของปีเตอร์ชไมเคิลตั้งแต่เอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์รวมถึงดาวิดเดเคอาหวังว่าเซนเลเมนจะเข้ามาตอบโจทย์เรื่องนี้นะครับ โอเคเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สนุกกันไหมชอบกันไหมครับ ถ้าชอบกันอย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะ แล้วก็สนับสนุนผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ก็เข้ามาได้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากๆขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ